สวัสดีครับผมวันนี้คุณอยู่กับผมในรายการ Fzx Gamer นะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กัน ในกิจกรรม Q and A นะครับผมเป็นกิจกรรมที่ท่านผู้ชมรอกันมานานแสนนานนะครับผมก็คือประมาณ ห้าหก วันนะครับผม สี่ห้า วันนั่นแหละก็ยังไม่นานหรอกนะครับผมก็แค่ รอให้ท่านผู้ชมมาถามมันเยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่ได้แบบว่าเออจะแบบ จะเบี่ยงแบบไม่ตอบอะไรอย่างนี้ก็คือแบบจะมาตอบนั่นแหละแต่ว่าคือแบบให้ท่านผู้ชมมาถามเยอะๆไงแล้วก็อยากได้คำถามที่มันหลากหลายนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นคำถามเอ่อ แนวๆเดียวกันนะครับผมอย่างเช่นไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูคำถามมันดีกว่านะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ชม ทั้ง แปดพันสี่ร้อยห้าสิบ คนนะครับผมที่กดติดตามให้กับผมนะครับผมนะถึงบางคนจะติดตามแล้วก็ไม่ดูอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมว่าช่องผมก็แบบว่าไม่ได้ดังแล้วก็ทำคลิปก็อาจจะ ไม่ค่อยดึงดูดเนื้อหาเท่าไหร่นะครับผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับ จี ที เอ นี่แหละนะครับผมก็โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปเริ่มคำถามแรกกันเลยนะครับผมแต่ก่อนจะไปเริ่มนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก็ไปสู่ เก้าพัน ซับนะครับผมแล้วก็มาทำกิจกรรม Q and A กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เก้าพัน ซับนะครับก็อีกแค่ห้าร้อยกว่าคนเท่านั้นเองนะครับผมโอเคไปดูคำถามแรกกันเลยครับผม โอเคนะครับมากับคำถามแรกนะครับผม นายภูนะครับผมนายภูโอเคครับคุณภูก็ถามว่า Q and A พี่มีแรงบันดาลใจคือใครในการทำ YouTube นะครับผมก็คือเอาจริงๆนะผมก็ อ่าผมก็ดูหลายคนนะครับผมแบบคนดังๆอะไรอย่างงี้นะครับผมตอนแรกคือแบบชอบเป็นคนชอบดู YouTube นะครับผมแล้วก็แบบว่าเห็นคนอ่าดังๆเขานะครับผมที่แบบทำ YouTube แล้วคือผมก็ชอบอย่างเช่นท่านยูไดอะไรประมาณนี้แล้วก็พี่ก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ดีใจแล้วก็ ดีใจกับเขาด้วยแล้วก็เราแบบอยากจะทำแบบว่าอยากให้เราแบบประสบความสำเร็จบ้างนะครับผมก็คือมันก็ถามว่าประสบความสำเร็จหรือเปล่ามันก็นิดนึงนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกขั้นหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็เอ่อพี่ จะเลิกทำ YouTube หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับมันก็จะเป็นตามสถานการณ์นะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะถ้าว่าต่อไปเนี่ย อ่า YouTube ทำแล้วมันแบบว่าเออมันไม่รุ่งเราก็อาจจะ พักไปแต่ตอนนี้ก็ยังทำต่อไปนะครับผมถ้าหากว่า ท่านผู้ชมยังติดตามกันทุกวันแล้วก็ทำมันต่อไปไม่หยุดหย่อนแน่นอนนะครับผมนะถ้าหากมีงานเยอะๆนะเออนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปคำถามต่อไปกันเลยนะครับก็คำถามต่อไปจากคุณสุภชัยนะครับผม สุภชัยก็ได้ถามว่าเอ่อ Q and A พี่ชอบเซิร์ฟอะไรมากสุดครับอันนี้ก็แบบมีคำถามที่ อ่า ถามมาเยอะนะว่าชอบอะไรมากสุดชอบเซิร์ฟอะไรมากสุดนะครับเอาเอาเอาจริงๆคือแบบผมเล่นได้ทุกเซิร์ฟนะครับเอาจริงๆคือผมก็ไม่ได้เรียกหรอก แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเล่นลงในเนี่ยลงใน YouTube เนี่ยก็คือเขาจ้างนะครับผมโอเคสั้นๆนะไปละโอเคนะครับผมก็ มากับอ่าใครวะเนี่ยกากจัดอะครับน้องๆโอ้โหดูชื่อเฟซดิแล้วมึงดูโปรไฟล์เฟซดิ เท่มาก ไอ้หนุ่มแว่น เท่มากนะครับผม Q and A พี่ใช้แอปอะไรอัดคลิปกับตัดต่อครับ ก็แอปที่ใช้อัดคลิปนะครับผมก็เป็น Do Recorder นะครับผมแอปสีเอ่อ ส้มๆนะครับผมนะ ก็สามารถไปหาโหลดกันได้นะครับ ใน Google นะครับ Play Store ไม่มีนะครับผมเมื่อก่อนมันมีนะ แต่ตอนนี้มันเอาออกไปแล้วนะครับ แล้วก็มีแอปตัดต่อก็คือ KineMaster นะครับผมหรือว่า KineMaster อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผม เป็นเวอร์ชันเถื่อน โอเคครับผมก็มาทำคำถามต่อไปนะครับผมก็ กับคุณดูไว้ครับกูจนนะครับผมดูไว้กูจนโอเค Q and A นะครับผมพี่เป็นใคร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือคำถามนี้มันก็ค่อนข้างจะตอบยากนะว่าจะบอกว่าตัวเองเป็นใครอะเพราะว่า คนก็รู้จักกันในนาม Fzx อะผมก็คือ Fzx นั่นแหละนะครับผมไปคำถามต่อไปกันเลยครับ ก็นะครับผม จากคุณ อ่า อิหะซาน อ่านะครับผมก็อ่ะถ้าถ้าว่าผมพูดผิดยังไงขออภัยนะทุกคนผมก็อ่านภาษาไทยไม่ค่อยคล่องนะครับหยอกหยอก มากับคำถามนี้ก็ Q and A พี่มีแฟนหรือยังครับ พี่มีแฟนหรือยังก็ไม่มีนะครับผมก็ก็ตอนนี้ก็ยังไม่คิดจะหานะครับผมนะเพราะว่ายังไม่เจอใครที่โดนใจนะครับผมนะถ้าหากว่าใครที่ดูคลิปนี้และเป็นผู้หญิงที่แบบ สวยๆหน่อยนะครับรวยๆนะที่เลี้ยงผมได้นะครับผมก็สามารถที่จะ คอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ทักแฟนเพจมาได้ครับ inbox มาเลยครับ <laughs> หยอกหยอกนะครับก็ไปคำถามต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับผมก็มาจากคุณ ดิวมินินะครับผมก็คุณดิวก็ ขออภัยครับปรับไมค์แป๊บ คุณดิวก็ได้ถามว่า Q and A พี่อยู่จังหวัดอะไรครับ ผมอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมหรือว่าภาคใต้นั่นเองนะครับผมก็เป็นคนใต้นะครับเออโอเคไปคำถามต่อไปกันเลยครับผม โอเคนะครับผมมาจากคุณรัฐพลนะครับผม ก็ถามผมว่า Q and A พี่ทำ YouTube มากี่ปี ก็รวมๆนะครับผม รู้สึกว่าครบรอบสองปีในวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามนี้ที่ผ่านมานี่เองนะครับผมยี่สิบสามวันอะไรวะ เดือนเดือนมีเดือนมีนานี่แหละนะครับผมมีนาหรือเมษาผมจำไม่ได้นะครับน่าจะมีนานี่แหละนะครับผมเออเดือนมีนานะครับยี่สิบสามมีนาก็คือผมทำครั้งแรกนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นยี่สิบสามมีนาที่ครบรอบสองปีแล้วนะครับผมนะแล้วก็ พี่ได้ตังค์กี่บาทนะครับผมอันนี้ก็มีคนถามมาเยอะเหมือนกันว่าได้ตังค์หรือเปล่าได้ตังค์เท่าไหร่นะครับคือ ก็มันผมไม่ได้นะเพราะว่าผมใส่บัญชีผิดนั่นเองนะครับผมก็คือผมยังไม่ได้สักบาทเลยนะครับจาก YouTube นะโอเคส่วนใหญ่ก็ได้จากการรับโปรโมทนะครับผมนะถ้าไม่มีรับโปรโมทตอนนี้ผมก็หายสับสูญไปแล้วนะครับผมไม่มีแล้วครับว่า Fzx นะครับผมโอเคไปคลิปต่อไปกันเลยครับเอ้ย <laughs> ไปคำถามต่อไปกันเลยครับผม ก็คำถามจากคุณ สันทนานะครับผม ก็คุณสันทนาก็ได้ถามว่า อ่า Q and A เมื่อไหร่พี่จะ stream ครับ ผมรอพี่นานมากไปดูคลิปเก่าพี่ที่เคย stream เลยอยากให้พี่ stream ใหม่ครับ คือก็บางคนก็แบบขอมาเยอะจริงๆนะครับผมว่าผมเออพี่ stream เมื่อไหร่จะ stream ทำไมไม่ stream เลยห่างหายจากการ stream ไปนานเป็นเดือนเลยนะครับผมก็คืออย่างที่บอกนะครับว่าเน็ตผมมันไม่ค่อยดีนะครับผมแล้วก็ คือ คือเน็ตมันไม่ค่อยดีทุกคนเน็ต True ที่บ้านมันมันสัญญาณกากมากมันหลุดบ่อยนะครับมันไม่ได้กากหรอกแต่มันหลุดบ่อยนะครับผมตอนนั้นมันหลุดบ่อยแล้วถ้า stream มันหลุดเนี่ยมันก็เป็นผลเสียนะครับผมก็มันแบบว่าบางทีมีคนบอกเออเน็ตไม่ดีแล้วมึงจะมา stream ทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการดรามงดราม่ากันอีกผมก็เลยไม่อยากให้เกิดแบบนี้ผมก็เลยไม่เลี่ยงที่จะไม่ทำนะครับผมแล้วก็ถามว่าผมอยากทำไหมก็อยาก stream นะครับผมนะแล้วก็ ที่บ้านก็ไม่ได้มีเน็ต เน็ตบ้านนะครับใช้เน็ตมือถือนะครับผมถ้ามีเน็ตบ้านหรือว่าใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถที่จะ อ่าโอน wallet มาเลยนะครับผมนะเบอร์ด้านล่างนะครับผมนะช่องทาง ทุยช่องทางการสนับสนุนก็อยู่ด้านล่างนะครับผมโอเคไปคำถามต่อไปนะคำถามต่อไปนี่รู้สึกจะเป็นใน YouTube นะเพราะว่ากูบอกให้มันมาตอบใน ให้มันมาถามในไอ อะไรวะ ในแฟนเพจนะครับมันก็ยังจะไปถามใน YouTube ไว้ทุกคนซึ่งผมก็ไม่รู้จะทำยังไงกับพวกนี้แล้วนะครับผมนะก็ถามมาประมาณห้าสิบคำถามเนาะผมก็ได้คัดมาอีกนะครับผมคือในแฟนเพจเนี่ยก็ทักเอ่อถามมาประมาณห้าสิบกว่าคำถามเหมือนกันนะครับรวมๆก็ประมาณหนึ่งร้อยคำถามนะครับผมซึ่งผมก็คัดมานะครับผมโอเคไปคำถามต่อไปกันเลย นี่ครับผมก็คำถามจากคุณ อ่านุ้งเต้นะครับผมอ่านถูกหรือเปล่าวะโอเคนะ Q and A ไม่ได้ถามครับอ่านทำไมหยอกหยอกฮ่าหยอกอย่างนี้เดินเจอตีนนะเนี่ย <laughs> หยอกหยอกโอเคก็ คิดว่าอนาคตจะ cast เกมอื่นบ้างไหมครับ ก็ ไอคิดเนี่ยมันก็คิดตั้งนานแล้วนะครับว่าอยากจะทำเกมอื่นนะครับผมเพราะว่าแรงบันดาลใจผมก็คือคนดังๆที่ cast เกมอย่างเช่นยูไดครับ cast Free Fire แบบโหโหดมากนะครับซึ่งผมจะไปทำแบบว่าเออคล้ายๆพี่เขาแบบว่าจะทำแบบจะดังในทางเล่นเกมซึ่งผมเป็นคนเล่นเกมไม่เก่งอ่ะเอาง่ายๆก็คือเล่นเกมกากนะครับผมอย่างเช่น Free Fire นี่คือแบบลงไปปุ๊บก็ตายนะครับซึ่งไม่รู้จะมีใครดูกูหรือเปล่านะครับผมก็เลย ที่จะไม่ทำแล้วก็มาทำ จี ที เอ นะครับผมเพราะมันเป็นเกมที่ไม่ต้องใช้ฝีมือนะครับใช้แค่ความรู้เรื่องคำสั่งนะครับผมโอเค แล้วก็บางทีก็หมื่น sub หรือว่า เอ่ออาจจะไม่เร็วๆนี้อาจจะมีเกมอื่นลงมาบ้างนะครับผมก็ฝากติดตามนะครับ โอเคมาจากคำถามคุณ แอด แอดออนนะครับผม แอดออนนะฮะ Q and A ทำ YouTube ยังไงให้มียอดวิวเยอะ และพี่เติมเกมเยอะสุดกี่บาทนะครับผมเอาคำถามแรกก่อนเลยนะครับผมว่าทำยังไงให้มีคนติดตามเยอะนะครับเอ้ยยอดวิวเยอะนะครับยอดวิวก็คือ มันดึงดูด ยอดวิวเนี่ยมันจะดึงอ่าเราจะดึงดูดยอดวิวได้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างแรกเลยที่สำคัญก็คือปกคลิปนะครับผมถ้าใครทำปกคลิปที่แบบน่าสนใจเนี่ยแล้วก็เนื้อหาด้วยเออปกคลิปแล้วก็เนื้อหาที่แบบมันน่าสนใจคนก็มาดูเยอะแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะซึ่งผมก็ อ่าไม่ค่อยมีไอเดียที่แบบมันแบบนี้เลยนะครับผมก็เลย ไม่ค่อยมี คลิปที่ดังๆเป็นหมื่นเป็นแสนล้านวิวนะครับผมก็ พี่เติมเกมเยอะสุดกี่บาทนะครับคือ ผมจนนะครับเอาง่ายๆคือจนแล้วก็ ถามว่าอยากเติมเกมไหมก็อยากนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่เติมเกมเนี่ยก็เพราะว่า เอ่อเงินตัวเองนะครับผมส่วนใหญ่จะเติมเงินตัวเองนะครับผมแล้วก็ที่สะสมมาแบบไปโรงเรียนเอ่ออดออมเงินที่จ่ายข้าวซื้อข้าวมาเติมเกมนะครับประมาณนี้นะครับผมคือเราอยากเติมนะครับผมคือตอนนั้นก็ถ้าถามว่าเติมเยอะสุดกี่บาทคือผมไม่ได้เติมเยอะสุด แบบว่าผมเติมทีละนิดทีละหน่อยทุกคนแต่ถ้ารวมๆแล้วอ่ะมันเป็นพันอ่ะ คือมันเติมทีละนิดทีละหน่อยอย่างเช่นทีละร้อยสองร้อยสามร้อยอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเติมเยอะสุดนะ ก็จะเป็นสามสามร้อยสี่ร้อยประมาณเนี้ยนะครับยังไม่ถึงห้าร้อยนะเออแต่ว่าถ้าเติมไปเรื่อยๆอ่ะมันก็เป็นพันเหมือนกันนะอย่างเช่น ฟีฟ่าออนไลน์สามเมื่อก่อนแล้วก็ Free Fire นะครับผม เกือบพันไปเลยนะครับผมนะก็ถ้าย้อนเวลากลับไปได้กูก็ไม่อยากจะเติมนะครับผมโอเคไปคำถามต่อไปกันเลย โอเคนะครับก็ <coughs> เจ็บคอแล้วขออภัยท่านผู้ชมผมเริ่มเจ็บคอแล้วนะผมนะก็ โอมนะครับผมจากคำถามคุณโอมซูซ่านะครับผมก็ รถแรงชิบหาย โอเคนะครับผมก็มาจากคำถามของคุณโอมซูซ่านะครับผมก็ถามว่าพี่เคยปวดหัวกับคำถามบางคำถามหรือเปล่าเออปวดหัวนะครับผมคือบางคำถามคือแบบ มันถามหรือเปล่าวะเออมันจะถามหรือไม่ถามวะเออก็แบบ กูจะได้ตอบคำถามไหมเนี่ยวันเนี้ยโอเค <laughs> นะครับผมก็คือปวดหัวมากนะครับบางคำถามคือมันสิบแปดบวกแล้วก็มันแบบไม่มีสาระเลยนะครับผมซึ่งกูก็ไม่รู้จะเอามาตอบทำไมนะครับโอเคไปคำถามต่อไปกันเลย โอเคนะครับผมก็คำอ่าคำถามนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะครับผมจากคุณอ่า โจรุโนเหรอ โจรุโนหรือเปล่าไม่รู้ผมอ่านไม่ออกนะครับก็ Q and A นะครับผมพี่จะเปิดหน้าตอนไหนอันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยว่าเออ Fzx ทำไมไม่เปิดหน้าสักทีนะครับผมแล้วก็ทำไมอ่า ไม่เปิดเผยตัวตนสักทีว่าเออหน้าตายังไงอะไรอย่างงี้ครับก็คือที่ไม่เปิดเพราะว่าผมยังไม่พร้อมนะครับผมแล้วก็ยังไม่อยากให้ใครรู้จักผมเยอะนะครับก็ยังไงอะคืออยากให้รู้จักในนามของ Fzx มากกว่าจะไปรู้จักตัวจริงนะครับผมเพราะว่าตัวจริงผมเหี้ย <laughs> หยอกหยอกนะครับก็ ตัวจริงผมก็แบบไม่หล่อด้วยอะไรอย่างงี้นะครับผมซึ่งถ้าเปิดหน้ามาแล้วท่านผู้ชมผิดหวัง unsub กูไปหมดนะครับผมก็ อยากให้ติดตามกันที่ผลงานมากกว่าติดตามที่ตัวนะครับผมถ้าหากว่าดังๆเมื่อไหร่เอาดังๆดีกว่านะค่อยเปิดสักประมาณแสน sub ประมาณนี้นะครับผมหรือว่าห้าหมื่นอะไรมาเนี่ยเออให้ดังก่อนเอาแบบว่าเอาแบบให้ชัวร์แล้วกันนะครับผมว่าเดี๋ยวคือให้ติดตามมันดีกว่าว่าผมจะเปิดหน้าตอนไหนนะครับผมก็ตอนนี้ยังไม่พร้อมด้วยแล้วก็ นั่นแหละก็เพราะไม่พร้อมนะครับที่ไม่ไม่ตอบเอ่อไม่เปิดหน้านะครับผม แล้วก็ เสียงรถดังมากนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมว่าขอจบกิจกรรม Q แอนด์ เอ ไปประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็นะฮะก็ แปดพัน ซับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับผม ที่กดไลค์ให้ทุกคลิปนะครับอ่าคอมเมนต์ ทุกคลิปแล้วก็ ให้กำลังใจในยามที่ผมท้อนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ยังเห็นความสำคัญของผมนะครับที่ อืมผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรทุกคนจริงๆ พูดแล้วอยากจะร้องครับ <laughs> ก็ภูมิใจมากนะแปดซับซับแปดแปดแปดพันซับนะครับผมแต่ว่า คนเราก็นะครับ แปดพัน ซับผมว่ายังน้อยไปนะครับเราก็ต้องไปเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเลยทุกคนนะก็ฝากท่านผู้ชมนะครับติดตามผมจนกว่าจะไม่มีช่อง Fzx แล้วนะครับผมก็คือติดตามไปตลอดนะครับผมคอยกดไลค์กดติดตามให้ผมแค่คุณกดไลค์หรือกดติดตามก็เป็นการสนับสนุนผมแล้วนะครับผมโอเคก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็อย่าลืมนะครับผม เก้าพัน ซับนะครับก็จะมาเจอกับ Q แอนด์ เอ ครั้งต่อไปนะครับผมโอเคก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม